กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพยิ่ง กระผมภณณัฏฐ์ ศรีอินทร์สุทธิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทย ขอหารือกับท่านประธานสามเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน เรื่องแรกนะครับขออนุญาต ขยายถนนทางหลวงชนบท นบสามศูนย์ศูนย์สี่ระยะทางไม่ยาวมากครับ หกพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เมตร เนื่องจากถนนสายดังกล่าวนะครับเป็นถนนที่รองรับ การจราจรจากถนน ตลิ่งชันสุพรรณบุรีและถนนปทุมบางเลนนะครับตรงนี้เองเป็นเขตอุตสาหกรรมนะครับมีรถขนาดใหญ่ บรรทุกจำนวนมากแล้วก็ชุมชนดั้งเดิมพี่น้องประชาชนเนี่ยการสัญจรนะครับจะต้องร่วมในสายทางนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยกระทรวงคมนาคมนะครับสำรวจตรวจสอบนะครับเพื่อที่จะขยายเป็นสี่ช่องจราจรนะครับเพื่อ ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวอำเภอไทรน้อยอย่างเดียวนะครับประชาชนทุกคนที่สัญจรผ่านเส้นนี้จะได้รับความปลอดภัยนะครับในส่วนที่สองก็เกี่ยวข้องกับถนนเส้นนี้นะครับคือไฟทางไฟส่องสว่างกิ่งโคมที่ติดตั้งอยู่บริเวณเสานะครับอยู่ห่างจากผิวจราจรแสงสว่างกำลังวัตต์ของไฟฟ้าเนี่ยไม่เพียงพอการสัญจรเนี่ย ไม่แจ่มชัดเท่าที่ควรก็ฝากการไฟฟ้านครหลวงโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับไปบูรณาการกับกระทรวงคมนาคมเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนเรื่องที่สามนะครับคือบริเวณจุดตัดสี่แยกไทรน้อยนะครับถนนสามสี่หกปทุมบางเลนนะครับตัดกับถนนสายดังกล่าวนะครับการ ไฟแดงเส้นนี้นะครับในช่วงชั่วโมงปกติการจราจรก็ติดขัดสาหัสกันพอสมควร โดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนนะครับท้ายแถวทั้งสี่ด้านเนี่ยยาวเป็นกิโลเมตรก็อยากจะฝากกระทรวงคมนาคมนะครับอนุมัติในหลักการในส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมที่จะแก้ไขฝากท่านประธานถึงทั้งสองกระทรวงขอบพระคุณครับผม